สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็มี ไออินเวอร์เตอร์มาแนะนำนะครับ จะเป็นชุดนอนนานะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่นะครับ เป็นลิเธียม NMC นะครับ เป็นแบตใหม่ แบตชนิดใหม่นะครับ ที่เขากำลังฮิตกันนะครับ ขนาด ห้าสิบ แอมป์นะครับ เทียบกับพวกแบตตะกั่วกรด ร้อย แอมป์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ได้เลยนะครับ บอกลาแบตตะกั่วกรดได้เลยนะครับ ถ้าเจอ NMC แล้วนะครับ อืม ก็ ชุดนอนนาชุดนี้นะครับ เหมาะสำหรับพัดลมทีวีนะครับ พัดลมนะครับทีวีนะครับทีวีเป็นจอธรรมดานะครับ เป็นจอตู้ธรรมดานะครับ ไม่ต้องเป็น แอล อี ดี นะครับ ไม่ต้องเป็น แอล อี ดี แอล ซี ดี นะครับ ชุดนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ มาดู ขั้นแรกก็เป็นแบต NMC นะครับ ขนาดเท่าฝ่ามือนะครับ น้ำหนักประมาณ ห้าโลนะครับ ห้าหกโลน่าจะได้อยู่นะครับ ด้านหน้าตู้นะครับ ก็จะมีสวิตช์เปิดปิดนะครับ แบบ บิดนะครับ ตัวนี้เป็นมิเตอร์สองร้อยยี่สิบนะครับ ด้านในมาดูด้านในนะครับ ด้านในก็จะเป็นบอร์ด อินเวอร์เตอร์ไทยทำนะครับ เป็นของที่ผมทำเองนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นหม้อแปลง ยู พี เอส นะครับ ใช้จนลืมนะครับ ใช้จนลืมนะครับ ใช้ทนนะครับ บางคนเอาไปสองปีนะครับ ไม่เห็นโทรมาเลยนะครับ พอพอเอาไปเสียบอุปกรณ์เกินนะครับ ไม่เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น ชุด buck converter นะครับ หรือ MPPT บ้านนอกนะครับ ผมจะเรียก MPPT บ้านนอกก็คือ เราไม่ต้องผ่าแผงนะครับ งานนี้เราไม่ต้องผ่าแผงนะครับ ทดสอบกับแผง สามร้อย วัตต์กับ สองร้อยแปดสิบ วัตต์ของ Suntech กับของทีน่านะครับ มือสองนะครับ ใช้แผงมือสองนะครับ โดยที่ไม่ต้องผ่าแผงนะครับ ชาร์จระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ ตอนนี้โวลต์ของ buck converter เรานะครับ อยู่ที่ สิบสามจุดเก้า โวลต์นะครับ ตั้งไว้ที่ สิบสามจุดเก้า โวลต์ ไว้ที่ สิบสามจุดเก้า โวลต์นะครับ ก็คือ ตอนนี้ผมต่อไว้หนึ่งแผงนะครับ ต่อไว้หนึ่งแผง ต่อแผงไว้หนึ่งแผงจะทดสอบ ชาร์จนะครับ หนึ่งแผงนะครับ หนึ่งแผงนะครับ สิบสองจุดเจ็ด แอมป์นะครับ มาดูกระแสกระแส input นะครับ กระแสก่อนเข้านะครับ กระแสมาจากแผงนะครับ แอมป์ที่มาจากแผงก็คือ ห้าจุดศูนย์ แอมป์นะครับ เอาสัก ห้าจุดแปด แอมป์นะครับ ห้าจุดแปด แอมป์มาดูกระแสออกนะครับ สิบสองจุดเจ็ด แอมป์นะครับ สิบสองจุดเจ็ด แอมป์นะครับ เข้านะครับ ห้าจุดแปด แอมป์นะครับ เห็นไหมเราไม่ต้องผ่าแผงนะครับ แล้วก็ไม่ต้องซื้อ MPPT นะครับ ตัวนี้มาพร้อม MPPT ในตัวนะครับ เป็น MPPT บ้านนอกนะครับ เหมาะสำหรับ ชุดนอนนานะครับ มีแผง สามร้อย สามร้อยสามสิบ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ทีนี้ผมจะเพิ่มเป็นสองแผงนะครับ ปิดก่อน เพิ่มเป็นสองแผงขนาดแผงแป๊บนึงนะครับ เพิ่มเป็นสองแผงแล้วนะครับ มาดูโวลต์เข้านะครับ โวลต์เข้านะครับ สามสิบแปดโวลต์นะครับโวลต์ออกสิบสี่ สิบ สิบสี่ สิบห้าโวลต์นะครับสิบสาม สิบสี่โวลต์นะครับโดยที่เราไม่ต้องอะไรนะครับ โดยที่เราไม่ต้องกลัวว่า บี เอ็ม เอส ของแบตเตอรี่เราตัดนะครับ แล้วจะทำให้อินเวอร์เตอร์เรามีปัญหาหรือเปล่านะครับ buck converter ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ บี เอ็ม เอส ตัดปุ๊บบายพาสแผงไปใช้เลยนะครับ มาดูสองแผ่นนะครับ กระแส กระแสชาร์จนะครับยี่สิบสี่แอมป์นะครับ มาดูขาเข้านะครับ กระแสเข้านะครับ สิบจุดแปด แอมป์นะครับกระแสออกนะครับยี่สิบสามแอมป์นะครับ ยี่สิบสามแอมป์ ยี่สิบสามจุดแปด แอมป์นะครับยี่สิบสี่แอมป์ประมาณนี้นะครับ มาเปิดอินเวอร์เตอร์กันนะครับ เปิดอินเวอร์เตอร์นะครับโวลต์สองร้อยยี่สิบนะครับ โวลต์สองร้อยยี่สิบ ตอนนี้ผมไม่ได้เปิด สังเกตนะครับเดี๋ยวผมจะปิดแผงนะครับเอ้ยปิด เนี่ย ผมปิดไอ้นี่แล้วนะครับปิดแบตเตอรี่แล้วนะครับ ก็คือโวลต์ไม่ได้ชาร์จแบตเตอรี่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือโวลต์มาจาก buck converter นะครับมันเป็นวิธี ใช้อินเวอร์เตอร์โดยที่ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่นะครับเนี่ยเป็นวิธีไม่ต้องใช้แบตเตอรี่เปิดพัดลมเลยนะครับ นี่เป็นสายที่ออกมาจากอินเวอร์เตอร์นะครับ เนี่ยสายนี้ออกมาจากอินเวอร์เตอร์นะครับเปิดพัดลมนะครับมาดูกระแส พัดลมเราดึงไปนะครับ สองจุดเก้า แอมป์นะครับ สี่แอมป์นะครับ ประมาณสามแอมป์นะครับพัดลมดึงไปประมาณสามแอมป์เปิดเบอร์สองนะครับ จะเปิดเบอร์สามนะครับ เป็น pure sine wave นะครับอินเวอร์เตอร์เป็น pure sine wave แท้นะครับไม่ได้ pure sine wave ปลอมๆนะครับ ก็คือดึง จากแผงไปใช้เลยนะครับ ดึงจากแผงไปใช้เลยทีนี้จะทดสอบเปิด ทีนี้จะทดสอบเปิดเปิดไอ้นี่นะครับทีวีนะครับทีวีเราเป็นจอตู้นะครับทีวีเราเป็นจอตู้ มันจะกระชากนะครับมาดูนะครับ อินเวอร์เตอร์เราตัดนะครับ ก็แสดงว่าไม่ได้นะครับเราต้องเปิดแบตเตอรี่ช่วยนะครับ เราต้องเปิดแบตเตอรี่ช่วยนะครับ เพราะว่าเห็นไหมมันกระชากนะครับมาดูนะครับ ทีวีเรากระชากนะครับ ทีวีเรากระชากนะครับ ทีนี้พอทีวีปิดแล้วเราไม่ต้องเปิดแบตเตอรี่เลยนะครับ ก็คือบายพาสแผงอย่างเดียวนะครับอันนี้ดึงแผงดึงแผงอย่างเดียวนะครับ ดึงแผงอย่างเดียวศูนย์ประมาณเก้าแอมป์นะครับ ประมาณเก้าสิบวัตต์นะครับแต่ทีวีสตาร์ทนะครับทีวีจอตู้สตาร์ททีหนึ่งนะครับก็ประมาณสี่ร้อยวัตต์นะครับสามร้อยถึงสี่ร้อยวัตต์เป็นอินเวอร์เตอร์ขนาดหกร้อยวัตต์ peak นะครับสามร้อยวัตต์ต่อเนื่องนะครับ แนะนำให้ใช้ทีวีพัดลมนะครับทีวีพัดลมหลอดไฟนะครับ ทีวีพัดลมหลอดไฟนะครับ มาพร้อมชุด ลิเธียม NMC นะครับ เปิดแผงชาร์จนะครับ เปิดแผงชาร์จนะครับ กระแสเหลือชาร์จนะครับ กระแสเหลือชาร์จ สิบสามจุดสี่ แอมป์นะครับ กระแสที่ ไอ้ buck converter ทำงานมาได้ก็คือ ยี่สิบสอง เอ้ย ยี่สิบสี่ แอมป์นะครับ ทีวีพัดลมดึงไปนะครับ ทีนี้จะปิดพัดลมดูนะครับ ปิดพัดลมนะครับ ปิดพัดลมเหลือชาร์จ สิบเจ็ด แอมป์นะครับ ยี่สิบสี่ เหมือนเดิมนะครับ สิบเจ็ด แอมป์นะครับ ทีนี้ปิด ทีวีนะครับ ทีนี้เข้าเต็มๆเลยนะครับ ยี่สิบสอง แอมป์นะครับ ยี่สิบสอง อันนี้ก็คือ น่าเชื่อถือก่อนนะครับ อันนี้ไม่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะครับ ยี่สิบสอง แอมป์นะครับ ตัวนี้ ยี่สิบสอง แอมป์ อืม ทีนี้จะมาพูดนะครับ เพราะว่าเห็นมีบางคลิปนะครับ ไปพวกผ่าแผงนะครับไองานนี้ไม่ต้องผ่าแผงนะของผมนะครับ เอาแผง สามร้อยสามสิบ สองร้อยแปดสิบ อะไรมาก็ได้นะครับ เสียบเข้าไปเลย แต่ถ้าท่านมีพวก amorphous อย่างนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าจะใช้กับ amorphous เพราะว่า amorphous ผมจะต้องเปลี่ยน capacitor ตัวนี้นะครับ เพราะ capacitor ตัวนี้รองรับได้ หกสิบ โวลต์นะครับ ถ้าใส่ amorphous ก็จะจะใส่เป็น แปดสิบ โวลต์นะครับ เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องไอ้ ไอ้นี่นะครับ เพราะว่าเห็นบางคนนะครับ ผ่าแผงนะครับ แล้วก็โม้นะครับว่า แผง สามร้อยสามสิบ นะครับ ผ่าแผงแล้วได้ไป สี่ร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ คุณเอาอะไรคิดนะครับ ผม ผมดูแล้วผมงงนะครับ เพราะว่า สามร้อยสามสิบ วัตต์เนี่ย คุณผ่าน เอ็ม พี พี ที ชาร์จ ประสิทธิภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังออกไม่ได้ สามร้อยสามสิบ วัตต์เลยนะครับ สองได้ สามร้อย วัตต์ สามร้อยสิบ วัตต์นี้ยังยากเลยนะครับ เป็นไปไม่ได้นะครับ อย่ามาพูดอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันทำให้คนแบบ เขาเรียกอะไร ทำให้คนหลงทางนะครับ เอาแบบพูดตรงไปตรงมาดีกว่านะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรทำได้นะครับ แบบ ที่เขาที่เขาไอ้นี่สามร้อยสามสิบวัตต์นะครับ ก็คืออุณหภูมิเขาเป๊ะ แสงเขาเป๊ะนะครับ ถึงได้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามร้อยสามสิบวัตต์ แต่คุณมาผ่าแผงปุ๊บเนี่ยคุณบอกว่าได้ สี่ร้อยแปดสิบ วัตต์ ได้เพิ่มขึ้นเป็นร้อยวัตต์ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าทำไมกระแสกระแส input เข้าน้อยนะครับ กระแส output ออกเยอะนะครับ ไอเนี้ยมันเป็นตัวลดโวลต์นะครับ ลดโวลต์จาก สามสิบแปด โวลต์หรือ สามสิบ โวลต์นะครับ สามสิบห้า โวลต์เนี่ย เป็น สิบสี่ โวลต์ มันเอาโวลต์ที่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 ไอ้นั่นไปนะครับ มาเป็นกระแสนะครับ คุณจะรู้ไหมว่าว่าสองแผ่นเนี่ยสามร้อยวัตต์กับสองร้อยแปดสิบวัตต์เนี่ยอยากรู้ไหมเท่าไหร่ก็คือเอายี่สิบสี่คูณสิบเอ็ดนะครับ หรือคูณสิบสี่นะครับ นั่นแหละคือกำลังวัตต์ที่ออกมาได้นะครับ คิดไม่ง่ายคิดไม่ยากเลยนะครับ เอาเอาเอายี่สิบสองยี่สิบสามเนี่ยคูณสิบคูณสิบสี่โวลต์นะครับ เท่ากับกำลังวัตต์ที่เรา กำลังวัตต์ที่เราดึงมาจากแผงนะครับ แผงเรามี ประมาณห้าร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ มันยังจ่ายไม่ได้เลยนะครับ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่ว่าผ่าแผงแล้วพลังงานจะเพิ่มนะครับ เป็นไปไม่ได้นะครับผ่านคุณจะผ่าน buck converter เอ็ม พี พี ที หรืออะไรก็ช่างนะครับ ไม่มีไม่มีทางที่มันจะเพิ่มกำลังวัตต์นะครับ มีทางแต่จะ ให้ประสิทธิภาพแผงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ แผงเขาชิดกันแค่ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มี ไม่มีใครเขาชิด ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีนะครับ อันนั้นก็คือ อันนั้นก็คือเป็นไปไม่ได้นะครับ คุณน่าจะ เรียนมาจากดาวอังคารนะครับ พอดูแล้วมัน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 ไม่มีความจริงนะครับ มันไม่มีพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับ ครับที่ทำคลิปก็จะไม่ให้หนี ไม่ให้หนีความเป็นจริงนะครับ จะให้ใกล้เคียงความเป็นจริงที่สุด แต่ ผมก็ไม่ได้เก่งนะครับ ไม่ได้ไอ้นี่เท่าไหร่เพราะว่าพยายามพูดมาจากความเป็นจริงนะครับ อ๋อ ลืมไอ้นี่ยี่สิบสองแอมป์นะครับ เพราะว่า มาเรื่องนี้อ่ายี่สิบสองแอมป์เมื่อกี้ลืมปิดอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ดึงไปหนึ่งแอมป์นะครับ วันนี้เป็นยี่สิบสามแอมป์นะครับ อันนี้ก็คือยี่สิบสี่แอมป์นะครับ ยี่สิบสามจุดสามนะครับ นี่แหละ ก็วกมาขายของของเรานะครับ ไม่ <laughs> วกมาขายของของเรานะครับ ก็ชุดนี้นะครับ เป็นชุดนอนนาราคาถูกนะครับ ชุดนี้เดี๋ยวจะแจ้งไว้ เดี๋ยวจะแจ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ใครที่สนใจราคาก็ใต้คลิปเลยนะครับ หรือสงสัยหรือสอบถามนะครับ ศูนย์หกสี่หนึ่งแปดเก้าสี่ห้าสองเจ็ด นะครับ ชุดนี้ผมจะไม่ให้ผมจะไม่ไม่หาแผงนะครับ เพราะว่าแผงแผงเราหาเองมันถูกนะครับ แผงเราแค่สามร้อย สามร้อยสามสิบวัตต์หรือสองร้อยแปดสิบวัตต์อะไรแล้วแต่นะครับ ราคามันถูกนะครับ เพราะว่าผมส่งไม่ได้นะครับ ส่งแผงนะครับ ถ้าคุณอยากเอาแผงด้วยก็มารับเองนะครับ ที่บ้านนะครับ แผงหาเองดีกว่านะครับ แผง สองพัน กว่าบาท สามพัน กว่าบาทนะครับ สองพัน กว่าบาท ไม่น่าเกิน สามพัน ก็ราคาเดี๋ยวแจ้งไว้นะครับ ใครที่สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ศูนย์หกสี่หนึ่งแปดเก้าสี่ห้าสองเจ็ด นะครับ ศูนย์หกสี่หนึ่งแปดเก้าสี่ห้าสองเจ็ด นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ